สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแต่งหน้าเป็นโทนส้มทองกัน นี่ก็จะเป็นผิวหน้าของเมย์นะคะ ตอนที่ยังไม่แต่งหน้าก็จะมีสิวบ้างประปราย เริ่มแรกเมย์ก็จะใช้ priming ของ La Glace นะคะ เบอร์ ศูนย์หนึ่ง ใช้แทน corrector เอามาลงใต้ตาตรงที่มีบริเวณคล้ำๆ แล้วก็เกลี่ยให้เท่าๆกัน ก่อนที่เราจะไปลงคอนซีลเลอร์หรือรองพื้นค่ะ สำหรับงานผิววันนี้เมย์ใช้ของเดอร่านะคะ เป็น cushion เบอร์ ศูนย์สาม สำหรับสาวผิวแทนค่ะ เมย์ก็จะมาใช้ลงทั่วหน้าเลย แล้วก็รวมไปถึงใต้ตาด้วยนะคะ เมย์จะใช้แทนคอนซีลเลอร์ไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเมย์จะมาใช้ครีมบลัชนะคะ เป็นของ La Glace เบอร์ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์สาม ซึ่งเบอร์หนึ่งจะเป็นสีส้มเมย์จะลงไปก่อน แล้วหลังจากนั้นเมย์ก็จะมาลงเป็นสีเบอร์สามนะคะ สีชมพูตุ่นๆ งานคิ้วเมย์จะใช้ที่เขียนแบบฝุ่นนะคะ โดยใช้ Brow It by น้องฉัตร เป็นสี Dark Brown โดยที่เมย์ก็จะใช้เป็นสีเข้มนะคะ ลงบริเวณกลางไปจนถึงหางคิ้วค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะ blend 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 ให้มันเข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเมย์ก็จะใช้เป็นมาสคาร่าสีน้ำตาลนะคะของ Maybelline อันนี้ มาปัดคิ้วเพื่อให้มันอยู่ทรงค่ะ เราจะมาไล่ดั้งกันนะคะ ด้วยแปรงแบบนี้ ใช้สีเบอร์อ่อนนะคะของ Brow It by น้องฉัตรค่ะ ลงบริเวณตรงกลางจมูกแล้วก็ปลายจมูกนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะ blend blend ให้เท่ากันค่ะ เพื่อที่จะทำให้จมูกดูชัดขึ้น ในส่วนของงานตาวันนี้เมย์ใช้ palette ของ โฟร์ ยู ทู เบอร์ สิบสาม ค่ะ เมย์จะใช้สีอ่อนที่เป็นสีส้มอ่อนเนี่ยค่ะ ลงไปที่บริเวณเปลือกตาบนให้ทั่วเลย แล้วก็บริเวณหางตาล่างให้เชื่อมกับหางตาบนแบบนี้นะคะ แล้วเมย์ก็จะใช้เป็นสีส้มที่มีความเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ เมย์ใช้ของ Meilinda Color Code เป็นเบอร์สอง โดยจะใช้เป็นสีส้มเข้ม เอามาทาตรงบริเวณเปลือกตาตรงหางตาบนนะคะ แล้วก็รวมไปถึงหางตาล่างด้วยให้เชื่อมกันเหมือนเมื่อกี้เลย แล้วเราก็จะมาเพิ่มลูกเล่นให้กับดวงตา โดยใช้ Eyeshadow Stick ของ Brow It by น้องฉัตรสี Copper Brown เอามาทาบริเวณหัวตาไปจนถึงกลางตา แล้วหลังจากนั้นก็จะเบนๆให้เข้ากัน แล้วเมย์ก็จะเอามาเขียนเป็น Dolly Art ด้วยนะคะ อันนี้เขาจะเป็นสีทองทองออกส้มๆ พอทาแล้วก็จะดูขับผิวมากค่ะ แล้วเมย์ก็จะทาตรงกลางตานะคะ ด้วย glitter ของ Etude Bling Bling Eye Stick นะคะ สี Golden Star ทาไปบริเวณตรงกลางตาบนและกลางตาล่างค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเกลี่ยๆให้เท่ากัน ก็จะทำให้ดวงตานะคะ ดูมีลูกเล่นมากขึ้น แล้วก็จะมี glitter นิดๆหน่อยค่ะ มาเขียน Eye Shadow กันต่อนะคะ เมย์ใช้ของ Lightford อันนี้เป็นสีดำนะคะ วิธีการเขียนอายไลเนอร์ของเมย์เนี่ย ปกติแล้วเมย์จะเขียนแค่ตรงหางตานะคะ ก็แค่เขียนให้มันยาวออกไปจากด้านข้างของลูกตานะคะ ก็ตามในคลิปเลยค่ะ หลังจากที่ดัดขนตาเสร็จแล้ว เมย์ก็จะมาปัดมาสคาร่านะคะของ Maybelline Hyper Curl นะคะ เป็นสีดำค่ะ ปกติแล้วเมย์จะปัดแค่ช่วงกลางตานะคะ ให้มันยาวๆ เพราะว่าถ้าเมย์ปัดมาสคาร่าหมดเลยทั้งตาเนี่ย ปกติแล้วเมย์เป็นคนตามันนะคะ ก็จะทำให้มาสคาร่าเนี่ยตกมาใต้ตา เพราะฉะนั้นเมย์ก็เลยแก้โดยการปัดแค่ตรงกลางพอค่ะ ก็จะทำให้ตาดูโตขึ้นนะคะ เราจะมาปัดแก้มกันนะคะ เมย์ใช้สีส้มของ โอ ดี บี โอ โอ ดี บี โอ ตัวนี้คือราคาถูกมากนะคะ เมย์ถ้าจำไม่ผิดคือซื้อมาในราคาแค่ แปดสิบ บาท แล้วเราก็จะมาปัดนะคะ โดยใช้แปรงแบบนี้ปัดตรงบริเวณข้างๆโหนกแก้ม แล้วก็ตรงปลายจมูกค่ะ ขั้นตอนทาปากนะคะ เนื่องจากปากเมย์เนี่ยเป็นคนเป็นผิวคล้ำนะคะ เมย์ก็เลยจะต้องใช้ Priming ของ La Glace นะคะ เบอร์หนึ่ง อันนี้มาลงเป็นชั้นแรกก่อนเพื่อจะทำให้ทาลิปสติกสีต่อไปนะคะ ได้ชัดขึ้น ต่อไปเมย์จะมาลงคิงโกะมิลาโน่นะคะ อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งสองหก จะออกเป็นโทนสีส้มๆ เมย์ก็จะทาให้ทั่วปากเลยค่ะ ถ้าใครชอบปากใหญ่ๆนะคะ เหมือนเติมฟิลเลอร์ ให้เติมลิปสติกเกินขอบปากมานะคะ นิดนึงตรงกลางปากก็จะทำให้ปากเนี่ยดูใหญ่ขึ้น แล้วก็ดูอวบอิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะรอให้แห้งก่อนนะคะ แล้วค่อยทาสีถัดไป หลังจากนั้นเมย์จะใช้เป็น ลิปสติกของ Maybelline นะคะ Super Stay อันนี้เป็นสี สามสิบเจ็ด สี Darling นะคะ ออกเป็นโทนส้ม เมย์ก็จะใช้ทาไปตรงกลางปาก แล้วจากนั้นเราก็จะใช้แปรงนะคะ เกลี่ยๆให้ทั่วปากเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเมย์ก็จะมาใช้ลิปกลอสของกิโกะมิลาโน่นะคะ ทาไปบนบริเวณกลางปากบนและกลางปากล่างนะคะ โดยใช้มือ ต่อไปการเติมไฮไลท์นะคะ เมย์ใช้ไฮไลท์ของ Wet n Wild นะคะ สามสองหนึ่ง บี ทาไปบริเวณหัวตา ทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ทาใต้หางคิ้วตรงปลายคิ้วนะคะ แล้วก็ทาบริเวณ กลาง กลางจมูกตรงดั้งนะคะ แล้วก็ตรงปลายจมูกค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เมย์จะมาเขียนหางตาล่างนะคะ เพื่อทำให้ดูตาเปิดมากขึ้นนะคะ โดยใช้ของ Novo เป็นอายไลเนอร์แบบดินสอนะคะ สีน้ำตาลลากไปเหมือนตามในคลิปเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเรามา complete look ด้วยการใส่คอนแทคเลนส์นั่นเองค่ะ เป็นของ Luxilens นะคะ Lighty Classic สีน้ำตาลค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย